มันจะไปคิดอ่านการงานอะไรก็ไม่ออก คิดอะไรก็ไม่ตกลง คนใจลอย มันเป็นอย่างนั้น คิดจะไปทำการงานการงานอันหนักหนานี่ก็ทำไม่ได้ คนใจลอย คนใจเบา สู้ไม่ไหว อย่างนี้เลย แล้ววันนี้ วิชาความรู้อะไรของตนก็ไม่มี มีก็นิดหน่อยหนึ่ง ไม่พอที่จะได้ไปนั่งเก้าอี้เขียนหนังสืออยู่ในร่ม ความรู้เช่นนั้นไม่มี นี่ เอ้า เมื่อเมื่อความรู้นั้นไม่มี มันก็ต้อง ทำงานหนักนะ จะไปทำการค้าการขายทุนก็ไม่มีแบบนี้ นั่นนะ ทำอะไรแบบนี้อ๋อก็เป็นกรรมกรเท่านั้นแหละ แบกแบกหามหามแล้ว ทำนาทำสวน เป็นเกษตรกร เป็นกรรมกรบ้าง รับจ้างทำงาน บ้าง คนที่ ความรู้น้อยนะ มันก็เป็นอย่างนั้นนะ บัดนี้ เอ้า งานหนักก็ไม่เอา งานเบาก็ไม่สู้ อย่างนี้แล้ว ชีวิตมันก็ไม่มีความหมายแล้ว นั่นนะ ก็ ต้องตกทุกข์ได้ยากลำบากกรากกรรมไป การเป็นนักบวชนี่ ถ้าหากว่าสละความอยากความปรารถนาในหัวใจลง ได้เป็นบางส่วนแล้วอย่างนี้ มันก็อยู่ประพฤติพรหมจรรย์นี่ได้เลย ก็ไม่เดือดร้อนอะไรเลย เพราะว่าสมณะนี่อาศัยแต่บริขารแปด เท่านี้ก็อยู่ได้ ไม่มีเงินไม่มีทองอะไรก็อยู่ได้ เจ็บป่วยลงไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลเขาก็ไม่เอาค่า รักษาเลย ปานนั้นแหละ เขายกย่องพระพุทธศาสนา รัฐบาลนะ ในอย่างนี้ ที่บุคคลประพฤติพรหมจรรย์ไปไม่ได้ก็เพราะ มันบรรเทาตัณหาในหัวใจไม่ได้เรื่องมันนะ มันปล่อยให้ตัณหาครอบงำจิตใจอยู่นั้น เพ่งไปในอดีต เพ่งไปในอนาคต อยู่งั้นแหละ อนาคตต่อไปเราจะเป็นยังไงหนอ เราจะ ไปหาเงินหาทองได้ยังไงหนอ เราจะ มีความสุขความทุกข์อย่างไรหนอ ก็วิตกวิจารไปก็เดือดร้อนไป นั่นแหละคนผู้ที่จะประพฤติพรหมจรรย์ไปไม่ได้ ก็เพราะมันเพ่งไปในอดีต เพ่งไปอนาคต ในอดีตตนเคยสนุกสนานอย่างนั้นมา แล้วอย่างนี้ เมื่อ นึกถึงความสนุกสนานในอดีตที่ล่วงมาแล้วก็ มาดูปัจจุบันบัดนี้ตนทำไม่ได้เพราะมีวินัย เป็นเครื่องบังคับไว้อยู่ ก็เดือดร้อนนะนั่นแหละ ผู้ที่จะประพฤติพรหมจรรย์ไปไม่ได้ เพราะมันส่งใจไปในอารมณ์ที่เป็นอดีต ส่งใจไปในอารมณ์ที่เป็นอนาคต <coughs> มันไม่ได้กำหนดอยู่ในปัจจุบัน ถ้าผู้ใดมาเอา กำหนดเอาปัจจุบันนี่เป็นหลัก แล้วทิ้งอดีตอนาคตไปเลยอย่างนี้นะ มันก็อยู่สบายสบาย การปฏิบัติธรรมนี่นะ ไม่ว่านักบวชไม่ว่าคฤหัสถ์แหละ อันคฤหัสถ์นี่มันอย่างว่านั่นนะมันไม่ไหว ไม่ให้เพ่งไปก็ไม่ได้ แต่ผู้มีสติ สัมปชัญญะ ถึงแม้จะคิดอ่านการงานอะไรไปมันก็รู้เท่าทันไป รู้เท่าว่าคิดไปแล้วได้สมหวังก็เอา ไม่ได้ก็แล้วไปนี่เรียกว่ารู้เท่าความคิด ความต้องการของตัวเอง ถ้าไม่ทำความรู้เท่าไว้อย่างนี้แล้ว เมื่อตนคิดอะไรอยากได้อะไรไป แสวงหาไปทำไปแล้วไม่ได้ตามใจหวังก็เดือดร้อนแล้ว ก็เป็นทุกข์ มันเป็นอย่างนั้นบุคคลผู้ตกเป็นทาสของตัณหานี่นะ ผู้ไม่ยอมตกเป็นทาสของตัณหาอย่างว่านั้น มันก็เป็นอย่างว่านั่นแหละ ได้ก็เอาไม่ได้ก็แล้วไป ถ้าทำใจได้อย่างนี้ก็สบาย ใคร จะอยู่ในฐานะอย่างไรก็พอสบายได้อยู่บ้างนะ นั่นแหละ <coughs> ถ้าเป็นนักบวชนี่ก็ยิ่ง ยิ่งต้องการทำจิตใจให้เป็นปัจจุบันอย่างนี้อยู่เรื่อยไป ไม่ต้องเพ่งไปในอดีตอนาคต อันประกอบไปด้วยตัณหา ความทะเยอทะยานต่างๆ ถ้าไปพิจารณาไปอนาคต โดยที่มีเหตุผลควรคิดควรพิจารณาไปอย่างนี้มันก็ไม่ให้โทษอะไร ถ้าคิดไปได้ด้วยความอยากความปรารถนา ต่างๆนานาแล้วมัน มักจะมีโทษ มันเป็นอย่างนั้น เมื่อสาวถึงเรื่องอดีตมาก็เหมือนกันนะ ถ้าเราคิดถึงเรื่องอดีตมาแล้วก็ มาประมวลดูแล้ว ก็ให้เห็นว่ามันเป็นเรื่อง มีแต่ผิดหวังทั้งนั้น ถึงเป็นเรื่องสนุกสุขสบายก็เป็นความสุขชั่วคราว ไม่ใช่เป็นความสุขยั่งยืน ถ้าคิดถึงเรื่องอดีตมาแล้วมาสรุปมาลง อย่างนี้แล้วมันก็ยังชั่วนะก็ไม่หลง มันก็ไม่หลงยินดียินร้ายไปตามเรื่องอดีต มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ความสุขสนุกสนานมันก็เป็นมาชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นเองแต่ละครั้งแต่ละคราว ครั้นแล้วมันก็หายไป อย่างนี้แหละ ไม่มีอะไรที่จะให้มีความสนุกสนานสม่ำเสมอตลอดไปในโลกอันนี้ไม่มี มีแต่ในทางธรรมเท่านั้นแหละ ที่จะทำบุคคลให้ มีความรู้สึกสม่ำเสมอไป ได้ ในทางธรรม อย่างว่านั่นแหละ เราละอดีตอนาคตเสียแล้ว แล้วมากำหนดพิจารณาอยู่ในปัจจุบัน พิจารณาดูจิตใจตัวเองมันคล้องอยู่ในเรื่องอะไร มันยึดถือเรื่องอะไรอยู่ มันเดือดร้อนกับเรื่องอะไรอย่างนี้นะ ถ้าเมื่อรู้ว่าจิตใจตนมันยึดเรื่องนั้นอยู่ เรื่องนั้นไม่ควรยึด ก็สอนใจตัวเองให้ปล่อยให้วางเรื่องนั้นเสีย กำหนดใจปล่อยวางมันไปเรื่อยๆเมื่อเรื่องนั้นดับไปแล้ว ใจก็เป็นปกติอยู่ในปัจจุบัน ก็ไม่เดือดร้อนดิ้นรนอะไร ไม่อยากได้อะไร ไม่อยากเป็นอะไร นี่ เรียกว่า อยู่เฉยๆนี่ ถ้าว่าอยากก็อยากพ้นทุกข์เท่านั้นแหละ ทำอย่างไรหนอเราจึงจะพ้นจากทุกข์นี่ไปได้ เออถ้าอยากอย่างนี้นี่ นับว่าถูกต้องเลยทีเดียว มาเล็งดูตัวเองนี่ยังตกอยู่ ในห้วงแห่งกองทุกข์ในโลกอันนี้นะ จะไม่ตกอย่างไรเล่า ถึงแม้จะเป็นคนหนุ่มคนน้อยอยู่ แต่เมื่อเล็งพิจารณาดูต่อไปแล้วก็จะกลายเป็นคนแก่ ได้เหมือนกันนะในการต่อไปนี่ ความแก่ความทรุดโทรมของร่างกาย นี่มันก็ทำให้ลำบากลำบน จิตใจที่อาศัยอยู่ในร่างกายอันนี้เมื่อมันทรุดโทรมไปแล้ว นี่แหละ แล้วก็บางทีก็เผชิญหน้ากับโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนเอา ก็ต้องเป็นทุกข์ทนทรมาน อย่างนี้แหละ ที่ว่าตกอยู่ในห้วงแห่งกองทุกข์นั่นนะ นอกจากความทุกข์อันธรรมชาติอย่างนี้แล้ว มันก็ทุกข์จากกิเลสมันแผดเผาเอา ราคะโทสะโมหะมันแผดมันเผาเอา ก็เดือดร้อนกันไป ผู้ใดไม่เพียรพยายามละกิเลส กิเลสเหล่านี้มัน ใจมันสร้างมาแต่ก่อนนั่นก็มีแล้วมาสร้างเอาใหม่ก็มี สมทบกันเข้ามันก็มีกำลัง เผาจิตใจนี่ให้เราร้อนมันเป็นอย่างนั้น นี่แหละความทุกข์นะ ต้องให้รู้ ไม่ใช่ว่า อยู่ทุกวันนี้ไม่มีความทุกข์อะไร เพราะมันมันขาดปัญญา เมื่อขาดปัญญาแล้วมันก็ไม่ไม่รู้จักว่ามันเป็นทุกข์ยังไงเลย นั่นแหละ ถ้าใช้สมาธิอบรมจิตให้เป็นสมาธิแล้วก็ มาเพ่งพิจารณาดูแล้วก็เห็นแหละเห็นความทุกข์ จะไม่ทุกข์อย่างไรแล้ว อพอตื่นนอนมาเอ๊ะวันนี้จะเอาอะไรมากินหนอ กับข้าวมีหรือไม่หนอ จะไปหาเงินยังไงสำหรับผู้ครองเรือน เป็นนักบวชก็เอา ตื่นนอนมา ก็ต้องทำกิจวัตรต่างๆเสร็จแล้วก็บิณฑบาต อย่างนี้แหละ ถ้าไม่ไปบิณฑบาตก็ไม่ได้ฉัน อันหมดนี้มันก็ล้วนตั้งแต่ความทุกข์ทั้งนั้นแหละ มันความทนอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่หาอะไรมา ปนปือมันมันก็อยู่ไม่ได้ร่างกายอันนี้นะ นี่มันก็ทรุดโทรมไป มันเป็นอย่างนั้น ในการแสวงหา มันเป็นนักบวชนี่ยังชั่วหน่อยนะ มันมีผู้อุปถัมภ์บำรุงเข้าไป ถ้าเป็นคฤหัสถ์แล้ว ไม่มีใครช่วยเหลือใครเลย ต่างคนต่างต้องหา เลี้ยงตัวเองด้วยลำแข้งของตัวเอง แล้วจะไม่ให้มันเป็นทุกข์ยังไงล่ะ บางคนหายังไงมันก็ไม่ได้ก็มีที่นี่ นั่นเอง <coughs> เมื่อหาเอาในทางที่ชอบ ไม่ได้แล้ว มันก็ต้องคิดหาเอาในทางที่ไม่ชอบเข้าไปแล้วบัดนี้ นั่นนะไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่ชอบด้วยศีลด้วยธรรมไป ก็เป็นมิจฉาชีพไป อย่างนี้มันก็ยิ่งมีโทษหนักเข้าไปอีก นี่แหละ พรรณนาถึงความทุกข์แห่งชีวิตนี่นะ มันมีมากมายก่ายกองนะ อ้าวบางทีก็ไป ร่วมกับคนที่มีนิสัยใจคอไม่ตรงกัน ก็ไปเกิดขัดแย้งความคิดความเห็นกันเข้า เกิดทะเลาะวิวาทกันไป คันจะแยกกันก็ไม่พอจะแยก คันอยู่ร่วมกันไปก็มีแต่เรื่องขัดข้องกัน อันอันนี้มันก็เป็นทุกข์แล้ว อย่างเช่นผัวเมีย เอาเมื่อแต่งงานกันมาทีแรก ก็รักใคร่กันดีชื่นชมกันดีไม่มีเรื่องอะไร ท่านต่อมาต่อมาแล้วการทำมาหาเลี้ยงชีพมันยุ่งยากเข้าไป บัดนี้ก็เอาแล้วเกิดกระทบกระทั่งกันเข้าแล้ว เมียก็โทษผัวผัวก็โทษเมีย อะไรเข้าไปแล้วบัดนี้เวลามันอดมันอยากขาดเขินมาแล้ว นี่ ความอยู่ร่วมกันนะ ไม่ลงรอยกันนะ คนหนึ่งก็ทำดีคนหนึ่งก็ทำชั่วไปอย่างนี้นะ มันก็ยิ่งเป็นทุกข์หลาย มันเป็นอย่างนั้น ถ้าเป็นผัวเมีย กันโดยธรรมจริงๆอย่างนี้สุขก็สุขด้วยกันทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกัน สิ่งใดมันชั่วก็ชักชวนกันละเว้นไป อย่าไปทำมัน สิ่งใดมันดีก็ชักชวนกันทำลงไป อย่างนี้แล้วมันก็มันก็พอจะมีความสุขอยู่บ้างนี่แหละ ถ้าผัวเมียคู่ใดเป็นอย่างว่านี่นะ มันก็พอจะมีความสุขอยู่บ้าง นั่นเนี่ย ไหนๆเราก็ได้ร่วมสุขร่วมทุกข์กันมาแล้ว ก็เข้าใจว่าบุญกุศลหนหลังนั่นแหละมันดลบันดาล ให้ได้มาร่วมสุขร่วมทุกข์กัน ต่างคนต่างนึกอย่างนี้แล้วก็เอาใจซึ่งกันและกันไป ผิดนิดนิดหน่อยหน่อยก็อโหสิกรรมให้กันไป ไม่ถือสาหาความกัน ถือเอาความดีของกันและกันนั่นมาเป็นอารมณ์ อยู่ด้วยกันมันถึงมีความสุขได้ ถ้าจะไปจับเอาความผิดความไม่ดีของเขาเล็กๆน้อยๆมา วิจารณ์แล้วเกิดความรังเกียจกันแล้ว มันอยู่ร่วมกันไปไม่ได้เลยคนเราในโลกอันนี้นะ ไม่ว่าในวัดวาอารามก็เหมือนกัน ผู้ครองเรือนก็เหมือนกันนะ <coughs> ดังนั้นมันต้อง รู้จักให้อภัยอโหสิกรรมกันไป แล้วอีกอย่างหนึ่งผู้ปฏิบัติธรรมนี่นะ มันต้องเป็นอย่างนั้น ถ้าจะไปเมาแต่เพ่งโทษผู้อื่นอยู่ เข้าไปอย่างนั้นเห็นผู้อื่นทำยังไงไม่ดีก็เกิดไม่พอใจ เดือดร้อนขึ้นมา อยู่อย่างนั้นแล้ว ไม่ใช่ภาวนาไม่ถูกแล้ว ก็เรื่องของใครของมันก็เอาสิ ใครมีความคิดเห็นว่านี่แหละเป็นทางแห่งความสุขก็ทำไป เมื่อมันไม่มันทำไม่ถูกทางมันก็เป็นทุกข์เองกับเรื่องของใครของมัน ตนน่ะเมื่อมองเห็นว่าทางนี้ทางถูกก็ทำลงไปสิ ทำลงไปฝึกใจของตนให้มันตั้งมั่นลงไป สละอารมณ์ภายนอกเรื่องดีเรื่องชั่วต่างๆสละทิ้งมันไป เอาแต่ความรู้จริงอยู่ในใจนี่เป็นหลักฐาน เป็นเครื่องอยู่ในใจ รู้จริงรู้อย่างไร ก็รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นแหละ เรื่องดีก็ดีเรื่องชั่วก็ดี ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปอยู่อย่างนั้น ใจของตนเองมันหักหลงแล้วเราก็ไปยึดถือเอาเรื่องของไม่เที่ยงอันนั้น มาเป็นอารมณ์อยู่ มันจะสงบใจได้อย่างไรอ่ะนั่น ฉะนั้นต้องปล่อยปล่อยวางวางไป อย่าไปเพ่งออกไปภายนอก อยู่ด้วยกันเนี่ยก็อย่าไปเพ่ง ดูกันและกันว่าคนโน้นเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไง เราไปเพ่งกันอยู่นั้นมันไม่ไม่สงบแล้ว อยู่ที่ไหนก็ไม่สงบ จะไปอยู่ป่าอยู่ดงไกลแสนไกลเท่าไหร่ ใจก็ไม่สงบหรอก ให้เข้าใจ แม้จะไม่ได้อยู่ในป่าในเขา อยู่ในบ้านในช่อง ถ้าผู้ใดสำรวมจิตตัวเองอยู่ภายในได้ ห้ามจิตตัวเองไม่ให้ไปเพ่งเล็งคนอื่น อย่างนี้ได้นะ มันก็พอมีความสบายอยู่บ้าง นั่นแหละ ก็นับว่าได้ได้ความสบายมากแหละ เรื่องอย่างนี้นะใครทำใครจึงรู้ ใครไม่ทำไม่รู้หรอก <coughs> เอาใครทำอะไร กระทบกระทั่งตนมาก็ดีสิ เขามาช่วยเราสร้างบารมี นี่ เราจะได้อดได้ทนเอาเราจะได้รู้กำลังใจของตัวเอง ว่าตนเองนั้นสละอารมณ์เหล่านั้นหรือไม่ หรือยังยึดถืออยู่มันก็รู้นะ ถ้าตนยึดถือเอาอยู่มันก็เดือดร้อนขึ้นมานี่ มันก็รู้ได้ว่า เออ แล้วมัวแต่ไปโทษคนอื่นไม่โทษตัวเองไอ้ตัวเองเดือดร้อนอยู่นั่นน่ะ ทำไมไม่ไม่ตำหนิตัวเอง เออ ทำไมยังไปเดือดร้อนกับเรื่องคนอื่นเขาอย่างนี้นะ ก็ต้องถามตัวเองสอนตัวเองเข้าไปสิ นั่น เรื่องอะไรทำไมยังไปเดือดร้อนกับเรื่องคนอื่นเขาเล่า ถ้าหากว่าเตือนตนได้อย่างนี้มันก็มันก็ยุติกันไป ก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนกับเรื่องคนอื่นนะ ดูตัวของตัวเองดูใจตัวเองนี่ เมื่อใจตนเองมันตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณแล้วก็ นั้นอย่างนี้แหละให้พากันตื่นตัว พุทโธแปลว่าผู้ตื่นแล้ว เรานึกพุทโธแล้วก็ต้องทำความรู้ตัวพร้อม อย่างนั้น ให้รู้จักว่าตนนั่นน่ะ สมควรอย่างไร ความเป็นอยู่ของตนน่ะ อย่างว่าผู้เป็นนักบวชอย่างนี้นะ ก็ต้องพิจารณาดู ไอ้การที่เราบวชมาประพฤติพรหมจรรย์มานี่ มันมีผลดีอย่างไรบ้าง ได้ความสบายใจอย่างไรบ้าง นี่ต้องสำรวจกวดดูสิ แล้ว ตนได้พิจารณาเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยในสงสาร ตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นั้นบ้างไหม อย่างนี้นะ ก็ต้องให้กำหนดรู้ใจตัวเองแหละ ทุกคนนะ หรือว่ามันยัง สำคัญว่าโลกภายนอกนั่นจะให้ความสุขแก่ตนอยู่ เมื่อบวชเข้ามาแล้วก็ดีอย่างนี้นะ มันต้องสำรวจดูจิตใจตัวเอง เรื่องอย่างนี้มันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาบารมีของคนแต่ละคน ถ้าใครมีบุญมาก บุญนั่นแหละดลบันดาลให้เห็นทุกข์เห็นภัยในสงสาร เห็นโทษแห่งกิเลสตัณหานานาประการ นี่ คนบุญน้อยนี่สู้อำนาจของตัณหาอวิชชาไม่ได้ มันก็มองเห็นยินดีไปกับตั้งแต่เรื่องของตัณหานั่นแหละ เพราะว่าบุญน้อยนี่สู้อำนาจตัณหาไม่ได้ คนมีบุญมาก บุญเป็นกำลังใจ บุญนั้นเป็น ผู้ชี้บอกให้เห็นโทษของกิเลสตัณหาต่างๆมันเป็นอย่างนั้น หมายความว่า ตั้งแต่ชาติก่อนนั้นเคยรักษาอุโบสถศีลบ้างเป็นคฤหัสถ์ก็ดี เคยฟังธรรมมา พระพุทธเจ้าทรงแสดงถึงเรื่องความทุกข์ความเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์ ก็เคยพิจารณาเห็นตามนั้นมา มันก็เลยเป็นนิสัยปัจจัยติดตามมา พอเกิดมาชาตินี้เราได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าเข้าไป มันก็ระลึกได้แบบนี้นะเพราะเคยคิดเคยพิจารณามาแต่ชาติก่อนโน่นนะ มันก็เห็นทุกข์เห็นภัย เห็นโทษแห่งความเกิดแก่เจ็บตายแบบนี้นะนั่นเนี่ย ถ้าจะมาเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายอยู่อย่างเนี้ย ไม่จบไม่สิ้นแล้วมันก็จะมีแต่ทุกข์เมื่อสรุปลงแล้ว เป็นอย่างนั้น มันจะไม่ได้รับความสุขอันเป็นแก่นสารอะไรเลย สุขก็สุขประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นเองสุขอยู่ในโลกอันนี้ เราก็รู้กันดีอยู่ทุกคนแล้วนะ นั่นแหละ สุขประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นเอง อย่างว่าเอาสุขจากการครองเรือน บุญกุศลหนุนหลังอำนวยผลให้มีเงินมีทองใช้จ่าย มีบ้านช่องอยู่หรูหรา อย่างนี้แล้วเราจะอยู่ไปได้นานเท่าไหร่ลองคิดดูอันนี้ ความสุขเหล่านั้นจะอำนวยให้แก่เราได้นานเท่าไหร่ จริงอยู่ทรัพย์สมบัตินั้นมีหลายอ่ะ มันก็จะอำนวยความสุขให้เรื่อยไปแต่อายุสังขารสิ มันไม่สามารถจะอยู่เสวยความสุขในโลกอันนั้นไปได้ ตลอดกาลนานนะ ไปไปแล้วหมดบุญเก่าแล้วก็ตายเท่านั้นเอง ความสุขที่ได้เสวยมานั้นก็หายหน้าหายตาไปหมด ไม่มีแล้ว ถ้าผู้ใดไม่ทำบุญกุศล สืบต่อไว้อย่างนี้นะ เมื่อบุญเก่าหมดแล้วก็ลงทุกข์เท่านั้นเองใจนี่นะ เหมือนอย่างบุคคลเดินทางไกลแล้วไม่มีค่าพาหนะนั่นแหละ มันก็ย่ำตกไป แสนทุกข์แสนยากแสนลำบากแล้ว เป็นอย่างนั้น อุปมาเหมือนอย่างคนที่ไม่มีบุญกุศล ไม่ได้สั่งสมบุญกุศลไว้ในโลกนี้ เมื่อละโลกนี้ไปสู่โลกหน้าก็ ไม่มีบุญกุศลอะไรจะ ส่งเสริมให้จิตใจอันนี้มีความสุขความเจริญในภพในชาติที่เกิดนั่นนั่น นี่ เหมือนคนเดินทางไม่มีค่าพาหนะนั่นแหละ ให้เข้าใจ ผู้ที่สั่งสมบุญกุศลไว้ ในโลกนี้ ถึงแม้ว่าบุญกุศลนั้นยังยังไม่เต็มบริบูรณ์ แต่มันก็มี เป็นบางส่วนที่สั่งสมไว้ในใจ เช่นนี้แล้ว แล้วในขณะเดียวกัน สิ่งใดเป็นบาปเป็นโทษก็เพียรพยายามละให้มันน้อยเข้าไปที่สุดเลย ถ้าละให้มันได้หมดได้จริงๆอันยิ่งดีมากทีเดียวอย่างนี้ ผู้ใดคิดอย่างนั้นได้ ตั้งอกตั้งใจทำความเพียรลงไปอย่างนี้นะ สะสมบุญกุศลไว้อย่างนี้มันก็เหมือนกับคนสะสมเงินทองไว้ ต้องการอยากจะไปไหนไปประเทศนอกประเทศนาที่ไหนก็ไปได้ตามประสงค์ เพราะมีเงินค่าพาหนะ ผู้มีเงินมากมันก็ไปประเทศไกลๆนู่นประเทศอเมริกานู่นก็ไปได้ ฉันใดผู้มีบุญมาก เอ้าตายแล้วบุญก็พาขึ้นสู่สวรรค์ชั้นฟ้านู่น ก็เสวยสุขสำราญเบิกบานใจอยู่นั่น ถ้ายังไม่ถึงพระนิพพานนะ บุคคลจะไปสวรรค์ได้ มันก็เพราะมาเห็นทุกข์เห็นภัยในวัฏฏะสงสารอย่างที่ว่ามานี่แหละ เห็นว่าการเกิดมาเป็นคนนี่นะชีวิตเป็นของ ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน แล้วก็เป็นผู้มีอายุน้อยเต็มที การเกิดมาเป็นคนนี่นะ ไม่ได้นมนานอะไรเลยนะ อยู่ไปอยู่ไปหน่อยหนึ่งก็หมดบุญแล้ว อย่างนี้นะ ผู้ใดพิจารณาเห็นความเป็นอยู่เนี่ยมันไม่จีรังยั่งยืนอะไรเลยอย่างนี้ มันก็ไม่ห่วงนะไม่ห่วงความสุขในโลกอันนี้ มันก็ห่วงแต่ความสุขทางจิตใจนั่น เอาทำอย่างไรใจของเราจะเป็นสุขในปัจจุบันนี้เอาเลย นั่นแหละ สุขภายนอกนั่น ไม่ห่วง เอาสุดแล้วแต่มันจะมีจะเป็นไป เช่นสุขในการกินอย่างนี้นะเอา หามาได้อย่างไรก็กินไปอย่างนั้น ตามกำลังเท่าที่หามาได้ ไม่ต้องดิ้นรน ตน มีทรัพย์น้อยมีปัญญาน้อยหาอาหารมา รับประทานก็ได้อาหารที่ราคาถูกเพราะเงินมีน้อยอย่างนี้นะ ก็ไม่เป็นไร ก็พอใจรับประทานไปอย่างนั้นนะ มันก็สบายไปนี่ ถ้าหากว่าตนมีสตางค์น้อย เพิ่นอยากไปกินของดีๆนู่นมานี่ โอ้ มันจะได้ยังไงล่ะตนมีเงินน้อยอ่ะนั่นเนี่ย เมื่อไม่ไม่ได้รับประทานก็เดือดร้อนแล้วบัดนี้นะ นั่นแหละคนที่ตกเป็นทาสแห่งตัณหา <coughs> คนที่ตกเป็นทาสแห่งความสุขชั่วคราว ใจมันก็คล้องอยู่ในความสุขชั่วคราวอย่างนี้แล้วไปสวรรค์ไม่ได้เลยผู้ใดเป็นอย่างนั้นนะให้เข้าใจ ผู้จะไปสวรรค์ได้ จิตใจมันต้องมาห่วงบุญห่วงกุศล ห่วงความดี <coughs> ห่วงความดีที่ ตนกระทำบำเพ็ญไว้ในใจอย่าให้มันเสื่อม มาห่วงคุณพระรัตนตรัยแก้วสามประการ ว่าเป็นที่พึ่งของตนเป็นที่พึ่งกำจัดกำจัดทุกข์ภัยได้จริงๆนี่เรามาห่วงบุญห่วงคุณอันนี้ ทุกวันทุกคืนไปแล้วก็พยายามสั่งสมเพิ่มเติมไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ แล้วไม่ต้องเพ่งไปสั้นฟ้าสวรรค์ที่ไหนหรอก เพ่งเข้ามาที่ใจนี่ มารวบรวมบุญคุณทั้งหลายไว้ที่ใจนี่ให้มันได้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ สิ่งใดเป็นความชั่วแล้วก็เพียรละมันออกไป ให้มันได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ทำใจไว้ได้อย่างนี้ นี้แหละเป็นหนทางไปสู่สวรรค์ เป็นหนทางไปสู่สวรรค์แน่นอนทีเดียว ไม่ต้องสงสัยแล้ว เพราะว่าการที่ ใจมันยัง สั่งสมบุญกุศลยังไม่มากพอ อย่างนี้นะ แล้วบุญกุศลยังรวมกำลังกัน ให้เกิดเป็นอริยมรรคไม่ได้ มันก็ยังตัดกิเลสสังโยชน์ในหัวใจนี่ขาดไม่ได้ ก็ยังได้ไม่สามารถจะบรรลุโลกุตตรธรรมได้ ทีนี้จำเป็นต้องสั่งสมกุศลความดีไปเรื่อยๆอบรมสติปัญญาให้เกิดขึ้น เมื่ออบรมไปอินทรีย์บารมีมันก็แก่กล้าขึ้นไปเรื่อยๆ สติมันก็เข้มแข็งไปสมาธิมันก็ตั้งมั่น อยู่ที่ใจ ใจก็ไม่เสื่อมจากสมาธิ ทั้งกลางวันและกลางคืน อ้าวเมื่อสมาธิมีปัญญามันก็มี อยู่อย่างนั้น พอมีเรื่องอะไรมาถึงเข้ามันก็กำหนดพิจารณาได้ รู้ความจริงสิ่งนั้นๆได้ ไม่ยึดไม่ถือเอาไว้ นี่แหละนะเป็นหนทางที่จะบรรลุโลกุตตรธรรม พิจารณารู้อะไรแล้วปล่อยวางไม่ถือมั่นไว้ อะไรอะไรมาถึงเข้าพิจารณาเห็นแจ้งตามเป็นจริงแล้วปล่อยวาง ไม่ถือมั่นไว้ อย่างนี้นี่นี่ นี่แหละมันจะเป็น หนทางให้บรรลุถึงซึ่งโลกุตตรธรรม ดังแสดงมา ขอจบลงเพียงเท่านี้